ppfamily ครับคลิปดีมีสาระคลิปแนวทางที่คุณลูกค้าต้องดูคลิปนี้ครับมา วันนี้เดี๋ยวผมจะมาส่งงานกนกคอของลูกค้านะครับลูกค้าได้สั่งทำแม่เหล็ก กับทางร้านไว้นะครับจะเป็นสปภ ก็ฉัตรนะครับของพี่ๆน้องๆอปสนะครับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดครับ ว่ามีอะไรบ้างมาดูครับ อ่าครับ มา ดูกันเลยครับนี่ นี่ครับส่งงานลูกค้าสปภนะครับนี่ นี่ทางร้าน งานเนียนๆสวยๆนะครับ ติดรายละเอียดเก็บรายละเอียด ตัวนี้จะเป็นเครื่องหมายของทางร้านนะครับ นะครับกนกคอลูกค้ามาสั่งทำติดแม่เหล็กทำเป็นกนกคอนะครับนี่ไม่ต้องไปจงไปเจาะ ไปทำให้เสื้อมันเสียหายนะครับนี่ นี่นะครับ งานเนียนๆสวยๆครับ ไม่เอ่ยนี่ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับ ไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุดครับนี่ถ้าไม่มีใครไปดึงไปอะไรมันนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูของผมนะครับนี่ ผมผมจะติดแม่เหล็กสามตัวเลยครับ ขออนุญาตสไลด์ออกนะครับนี่ต้องสไลด์ออกจะไปแกะนะครับนี่ ไม่เอ่ยติดแม่เหล็กสามตัวครับ นี่ผ้าก็จะเป็นผ้า สีเดียวกับเสื้อชุดอ่อนทบนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ยกล้องซูมหน่อย อ่านี่นะครับ ติดแม่เหล็กสามตัวนะครับติดแน่นๆเนิบๆนะครับนี่ ปึ๊บเดียวครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ แน่น เราออกก็ให้สไลด์ครับนี่สไลด์นะครับนี่ เห็นไหมเอ่ยสไลด์ออก ง่ายๆครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็ติดต่อ Tank Police นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด หก ครับ อ่าไลน์ก็เบอร์นี้ครับ นี่มาดูต่อดูฉัตรนะครับนี่ เห็นไหมงานเนียนๆสวยๆนะครับ นี่ นี่ครับ สไลด์ออกสไลด์ออกเหมือนกันครับนี่ ยึดแม่เหล็กสองตัวนะครับพื้นเหมือนกันครับนี่ เอากล้องซูมหน่อย โอเค นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ เก็บงานงานละเอียด ดีครับ นี่ ตัวนี้ผมติดตัวอย่างให้ดูครับนี่ สวยๆเห็นไหมเอ่ยนี่ เห็นไหมเอ่ยนี่ นี่นะครับ สวยๆทีนี้ผมจะ ผมจะมาติดนี่ แบบกระดาษที่ว่าหนาๆยังติดอะครับ นี่นะครับขออนุญาต วางกล้องแป๊บนึงครับ อ่า แป๊บเดียวครับ อ่า อ่า นี่ครับ ติดแล้ว สวยไหม กระดาษหนาๆนะครับ นี่ นี่ด้านหลัง นี่ครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย ไม่หลุดนะครับ นี่ ไม่หลุดนะครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับ นี่ โอเค สวยงามครับ นี่ก็ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามให้ พี พี Family ด้วยครับ ติชมสอบถามคุยกันได้ครับ ใต้ลิงก์ สวัสดีครับ